ตรวจการบ้าน 16 กรกฎาคม 2567 ครับ มาแบบปังๆอีกแล้วครับผม ข่าวดีสำหรับผู้ที่ต้องการเข้ากลุ่มแนวทางตัวเลขของหมอแมนนะครับ วันนี้ท่านสามารถเข้ากลุ่มได้ฟรีนะครับ โดยที่แอดไลน์มาที่ไลน์นี้แล้วก็แจ้งว่าขอเข้ากลุ่มฟรี เดี๋ยวหมอแมนจะส่งลิงก์ให้ท่านสมัครเข้ากลุ่มนะครับ และสำหรับใครที่อาจจะไม่สะดวกในการสมัครโน่นนี่นั่นนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเข้ากลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งได้ครับ ชื่อว่ากลุ่มเฮฮาภาษาหวย กลุ่มนี้จะมีค่าใช้จ่าย 555 บาทครับ โอนตาม QR Code นี้แล้วแอดไลน์มา ส่งสลิปมาให้หมอแมนนะครับ แล้วหมอแมนจะส่งคำเชิญเข้ากลุ่มให้นะครับ และไม่ว่าท่านจะเข้ากลุ่มไหนก็จะได้รับสิทธิประโยชน์แบบเดียวกันทุกประการเลยครับ แล้วพบกันในกลุ่มนะครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ The Magic Channel ครับ อยู่ผมหมอแมนพลังเลขนะครับ กับวันนี้ตรวจการบ้านกันหลังสลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับงวดนี้เป็นงวด 16 กรกฎาคม 2567 นะครับการบ้านที่ให้ไปนะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนะผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับ ก็ขึ้นนะภาพนะให้ตรงนี้เลยนะครับ กราฟิกนะครับ รางวัลที่ 1 นะครับ 367 336 นะครับ แล้วก็เลขหน้า 3 ตัวมี 331 มี 011 แล้วก็เลขท้าย 3 ตัวมี2 421 แล้วก็ 618 นะครับเลขท้าย 2 ตัวเนี่ย21 นะครับก็ตามนี้นะครับ ออกมาแล้วหลายท่านก็คงจะทราบแล้วล่ะนะครับ ในส่วนของเลขสูตรที่เราให้ไปนะครับ อันนี้ต้อง ยกมาเป็นประเด็นแรกก่อนก็คือเลขสูตรนำโชคนะครับ เลขสูตรนำโชคนะครับหมอแมนให้นะครับก็คือ 163 นะ เลขสูตรนำโชคให้ที่ไหน เลขสูตรนำโชคนะครับให้ในกลุ่มนะครับกลุ่มหมอแมนพารวยนะครับซึ่งเป็นกลุ่มฟรีนะครับ อันนี้คือช่องทางแรก ช่องทางที่ 2 คือกลุ่มเฮฮาภาษาเลขนะครับ เป็นกลุ่มที่มีค่าสมาชิก 555 บาทนะครับเป็นสมาชิกตลอดชีพ แล้วก็มีวอลเปเปอร์เสริมดวงมอบให้ฟรี 4 ชุดนะครับนะแล้วก็อันนี้ช่องทางที่ 2 นะครับ ส่วนช่องทางที่ 3 นะครับก็คือสมาชิกในช่อง YouTube นะครับ ก็ค่าสมาชิกเดือนละ 100นะหลายท่านที่สมัครเข้ามานะครับ ก็จะได้ตัวเลขสูตรนำโชคนี้หมอแม่นจะให้ช่วงใกล้ๆสลากออกนะครับ หรือบางวันก็จะให้ในวันที่สลากออกนะครับนะก็ให้เฉพาะสมาชิกที่ เข้ามาอยู่ในกลุ่มต่างๆนะครับนะตามนี้เนาะก็เลขสูตรนำโชคนะครับ งวด 16 กรกฎาคม 67 ให้ไป 163 ปรากฏว่าเข้า 36 นะครับ เข้าเลขด้านบนนะครับ อันนี้เข้า 36 นะครับ ในกระดานที่2นะกระดานต่อมานะครับก็คือ เลขดาวเด่นจากราศีนะครับ ดาวเด่นยังเด่นสมชื่อจริงๆนะครับดาวเด่นจากราศีงวดนี้นะครับเข้าทั้งเลขท้าย2ตัวคือ21นะ21นะครับแล้วก็เลข2ตัวด้านบนนะครับก็คือ36นะครับเข้าทั้งล่างทั้งบนนะครับนี่คือดาวเด่นจากราศี เข้าติดต่อกันเป็นงวดที่6นะครับนะสูตรนี้เข้ามาติดต่อมาเป็นงวดที่6แล้วนะครับก็เป็นสูตรที่หมอแมนภาคภูมิใจเลยนะครับเพราะว่า เป็นสูตรที่ใช้เรื่องของดวงดาวเรื่องของการวิเคราะห์นะดวงดาวทางโหราศาสตร์นะแบบ 100% เลยนะครับ คือไม่ใช่มโนขึ้นมานะนั่งเทียนเขียนขึ้นมาไม่ใช่นะนี่คือมาจากหลักการแล้วก็การวิเคราะห์นะส่วนบุคคลนะครับที่วิเคราะห์ออกมานะแล้วก็เลข1เนี่ยมาตามตำแหน่งเลยนะครับก็เก็งไว้ว่ามีสิทธิ์มาข้างล่างแล้วก็มาข้างบนนะครับ ในหลักหน่วยเขามาหลักหน่วยตามตำแหน่งเลยนะครับส่วนเลข2เนี่ยก็มาด้านล่างนะตามนัดเหมือนกันแต่ว่าเก็งไว้ว่าเป็นหลักหน่วยนะครับปรากฏว่าเข้ามาหลัก10เนาะ ก็มา2 1นะครับส่วนเลข3กับเลข6เนี่ยนะครับก็เก็งไว้ด้านล่างเนาะ3แต่ว่ามาด้านบนนะครับแต่ถูกตำแหน่งเลยนะครับก็คือว่าถูกหลักเลยครับคือเก็งไว้ในหลัก10นะครับเข้ามาหลัก10จริงแต่เขามาข้างบนนะครับหมอแมนเก็งไว้ข้างล่างนะครับอันนี้เก็งผิดตำแหน่งไปหน่อยนะครับแล้วก็เลข6นะที่เก็งไว้มีโอกาสมาทางข้างล่างข้างบนนะครับก็ ส่วนข้างล่างเป็นพวก3ตัวท้ายเนาะแต่เขามาเนี่ยคือมาด้านบนมาหลักหน่วยนะครับนะก็ตามนั้นถือว่าดาวเด่นจากราศีเนี่ยเข้าทั้งด้านบนและด้านล่างเลยนะครับในงวดนี้นะครับกระดานต่อมาครับคือเลขยามนำโชคนะครับเลขยามนำโชคหมอแมนให้ไป351เป็นชุดหลักนะครับแล้วก็ชุดแผงเนี่ยให้ไป827นะคือแผงนะเรียบร้อยแล้วนะครับก็ปรากฏว่ามาเนี่ยชุดแผงกับชุดหลักเนี่ยผสมกันก็คือเลข21นะครับจริงๆก็คืออย่างที่หมอแมนบอกนะครับเลข5เนี่ย ดาวพฤหัสเนี่ยให้เราแผงนะถ้าเราจะแผงเราแผงเป็นเลข2นะครับนะปรากฏว่าเขามาเลขแผงจริงๆนะแผงเป็น21นะครับเลขเข้านะครับนี่คือเลขยามนำโชคนะครับ แล้วก็เลขยามนำโชคเนี่ยจริงๆก็เข้าติดต่อมาตลอดเนาะส่วนใหญ่จะเข้าเนี่ย1ตัวชัวร์ๆแล้วก็มี2งวดที่ผ่านมาเขาเข้างวดละ2ตัวเลยนะครับแล้วก็งวดนี้เข้า2ตัวอีกแต่เป็นชุดแผงนะครับแต่ก็ถือว่ายังอยู่ในขอบเขตนะการเก็งเลขของเราเนาะถือว่า ประสบความสำเร็จไปนะครับกระดานต่อมาครับเป็นเลขราศีนะครับเลขเด่นดาวดี12ราศีปรากฏว่าเข้าไป1ราศีถ้วนเลยนะครับก็คือราศีตุลนะหมอแมนให้ไป162ตัดเล่นนะครับแล้วก็กลับเล่นด้วยก็จะเข้าเลข21นะครับ ก็ตามสเต็ปแหละนะใครซื้อเลขตัวเองไว้ก็สำหรับราศีตุลเนาะราศีตุลเนี่ยหมอแมนจัดอันดับไว้ด้วยนะครับจัดไว้อันดับที่6นะแล้วก็เลขมานะครับ ส่วนราศีอื่นๆเนี่ยนะครับไม่มานะมีแต่เฉียดเฉียดนะเราอย่าไปพูดถึงมันนะฮะ <coughs> เฉียดได้เฉียดไปนะฮะฉีดหน่อย <laughs> ฉีดเขาเรียกว่าเฉียดได้เฉียดไปนะครับเดี๋ยวเรามาสู้กันใหม่สำหรับเลขราศีเข้าไป1ราศีครับคือราศีตุลแล้วก็เลข นำโชคตามวันเกิดนะครับปรากฏว่า เข้าไป1วันนะครับก็คือวันพุธกลางวันนะหมอแมนให้ไป639นะครับตัดเล่นนะครับจะมี36นะครับเข้าเลข36ด้านบนนะครับพุธกลางวันเนี่ยหมอแมนจัดไว้อันดับที่3นะครับนะคุณติดอันดับที่3นะที่จะมีโชคนะแล้วก็เลขมาด้วยนะครับนะก็สวยงามที่เสียดายอีกอันหนึ่งก็คือของคนวันเสาร์เนี่ยคนวันเสาร์เนี่ยคือไม่ได้จัดอันดับไว้หรอกแต่ว่า ให้ไปคือ273เนาะอันนี้ถ้าเกิด แผง7เป็น1เนี่ยมันก็จะได้2 1 <laughs> ที่เสียดายเพราะเป็นวันตัวเอง <laughs> วันเกิดตัวเองไม่มีอะไรนะครับกระดานต่อมาครับก็คือนะเลขที่ชอบที่สุดนะฮะเลขที่ชอบที่สุดเนี่ยหมอแมนก็จะให้นะส่วนใหญ่ก็จะให้ ในกลุ่มต่างๆนะครับในสมาชิก YouTube นะครับแล้วก็ในเพจ Facebook อย่างเงี้ยครับแล้วก็โดยปกติจริงๆก็จะให้ ในโพสต์สาธารณะของ YouTube ด้วยนะครับสงสัยงวดนี้ลืม <laughs> งวดนี้ลืมนะครับคือบางทีลงเลขเยอะๆมันเบลอนะครับแต่ว่าในกลุ่มต่างๆเนี่ยในกลุ่มสมาชิกที่อยู่เนี่ยไม่ลืมนะฮะกลุ่มในกลุ่มฟรีก็ให้นะครับแล้วก็ในกลุ่มเฮฮาก็ให้นะครับแล้วก็รู้สึกว่า ในเพจ Facebook เนี่ยก็จะให้ด้วยนะ นะแต่บางทีมันลืมในเพจ Facebook ให้นะครับในเพจ Facebook ที่สรุปเลขเด่น สรุปเลขเด่นประจำวันที่16เนี่ยนะครับเลขชอบที่สุดเนี่ยคือ เลข1นะครับก็ ให้ในสาธารณะด้วยนะครับ ก็สุขสมหวังกันไปนะครับสำหรับใครที่เป็นนักกีฬาเนาะอยากชื่นชอบนะเลขที่หมอแมนนั้นคัดให้นะครับก็คัดให้เลข1ในงวดนี้นะเลข2ตัวล่างก็มา2 1นะครับก็ประมาณนี้นะส่วนเลขปิงปองเนี่ยหลุดไปปิงปองก็ให้ในกลุ่มนะให้ในกลุ่มทั้งกลุ่มฟรีทั้งกลุ่ม เฮฮานะครับแล้วก็สมาชิก YouTube ปิงปองหมอแมนจับได้051นะครับแล้วก็เสียดายนะเพราะว่าเลข5ก็คือเลข2เห็นไหม จริงๆแล้วมันก็เข้านะแต่ไปเข้าเป็นเลขแผงใช่ไหม5แผงเป็น2เงี้ยถ้าใครมีทุนทรัพย์ไปแผงเลขเล่นปิงปองก็เข้าอีกนะ2 1นะครับนะแต่ไม่เป็นไรช่างมันอันนี้มันเข้าไม่ตรงแล้วก็ไม่เอามาเคลมดีกว่านะครับเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับ กระดานที่ดูแล้วเนี่ยโอ้โหไว้เนื้อเชื่อใจได้จริงๆในช่วงนี้คือเลขดาวเด่นจากราศีนะถึงแม้ว่าจะให้ไปเนี่ย6ตัวนะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยจับไม่ถูกอะไรแบบนี้นะครับไม่รู้จะจับตัวไหนอะไรเงี้ยก็ลองวัดดวงกันดูแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่า ก็ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่จะจัดวางให้คัดออกมาแล้วถูกตำแหน่งเป๊ะๆนะครับแต่ว่าก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะใครชื่นชอบก็ลองพิจารณากันดู สำหรับเลขดาวเด่นจากราศีนะครับนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นคลิปเลขยามนำโชคนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของหมอแมนพลังเลขด้วยแล้วกันขอบคุณที่อยู่กันมานะครับบางคนเข้ามาใหม่ๆยังไม่รู้จักนะหมอแมนนี่อยู่กับ YouTube มานะครับ 4-5 ปีแล้วนะครับนะ FC ที่ติดตามกันมาเนี่ยนะเกือบ 600,000 คนแล้วนะครับก็ลองดูติดตามกันไว้เพื่อมีวาสนาร่วมกันนะคุณราศีไหนซื้อเลขราศีตัวเองเอาไว้คุณเกิดวันไหนซื้อเลขวันเกิดตัวเองเอาไว้นะครับดีไม่ดีครับวันดีคืนดีครับดวงดีๆอาจเป็นของคุณนะครับพบใหม่คลิปหน้าครับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ